อ้าวพี่ตาล
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำสงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่ ให้ถ่ายสามนะ
โอ้ยเลิกเล่นแล้วเดี๋ยวเล่นเย็นๆดีกว่าไม่งั้นไม่งั้นกลางคืนไม่มีเล่นอะ
ที่สามแล้ว ครั้งที่สามแล้วนะ อ่ะครั้งที่สามนะ ครั้งที่สามนะจ๊ะ
วันที่หนึ่งฉันไม่อยู่บ้านนะ
บ่า นี่ <laughs> โอ้ยเตรียมตาเตรียมใจกันให้พร้อมกับความเออราเล่นราเล่น
วาย
อืมตึ๊บตึ๊บโอ๊ยโอ๊ยมาถึงก็โดนเลย
เราเติมไม่ได้เก่งเท่าไหร่ดิ
มาถึงก็โดนเลยนะมาถึงก็โดนเลยดูดิกลายเป็นแบบนี้เลย
อ่า ใช่
ก็เต็มได้แค่เอิมสามร้อยยี่สิบใช่ไหม
อิงบอกว่าอิงปลุกแล้วแล้วเตยไม่ตื่นเตยสายหน้าแต่เตยคิดว่ามันเป็นความฝัน
ใช่ นี่ทำร้ายทุกคนเลยอ้าย
แล้วแล้วเตยไม่ตื่นเตยสายหน้าแต่เตยคิดว่ามันเป็นความฝัน ไม่ได้
นี่เสกมาเลยเห็ดอะไรก็ออกมาเถอะ
ไปที่เดิมๆแล้วก็จะเอาของมาวางตรงนี้นะ
นี่ไงตรงนี้วุ่นวายสุดละเออสงครามโลกครั้งที่สามรอบนี้ต้องเป็นรอบที่สุดเจ๋งจริงๆก็ทำสงครามโลกมากันเยอะมากแล้วนะ
โอ้ย
ส่วนมากก็น่าจะปิดเพราะแบบ
ไปดูกระจอกกระจอกงู
ยาคูซ่าก่อนมาเราจะปิดเพราะยากุซ่าก่อนนะ ตอนนี้คนกดหนึ่งร้อยหกคน
สวัสดีนะเมื่อ
my god
สวัสดี
สวัสดีนะเมื่อ
สวัสดีตุ๊ดแต๋ว
สวัสดีชื่อเต๋า
สวัสดีตุ๊ดแต๋ว
อืมนี่นี่นี่เสกมาเยอะๆเลย
สวัสดี มีแต๋ว
อ้าวมีของพี่อิงนะพี่อิงเอาหมีเก็บดีๆดิแฟนเธอคอพับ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 แฟนเธอคอ
พับพับพับ พับ
หัก
นี่จริงๆจริงๆมันเป็นแบบคำหยาบคายเออ
เจอ ใช่เออดูว่าใช่
เป็นแบบ คำหยาบคาย
ไหม อ่ะถูกไปอีก
เออไม่พูดหรอกนะ
อ่า
รู้ดีว่าพี่ว่าทำไมพี่ถึงแปลเป็นเธอ
อืม
คำหยาบคายไม่อยากจะเชื่อว่าเข้ากับเพลงได้
แฟนตะวันอะไรคอพับไม่พับก็บ้าแล้วนี่
บับบับบับ ตอนนี้เกิดเกิดแบบวิทยุอ่ะให้ป้องกันตัวแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
โอเคโอเคเดี๋ยว
แสงเธอ
พับพาน เสียกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เครื่องเคย โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
อุ้ยขอโทษ
น้ำขอวุ่นวายที่หนาดีสุดเลย
ขอโทษนะ
ใครรู้บ้าง
ขอโทษนะ ขอโทษนะ
นี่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  เดี๋ยวจะมีความเร็วกว่าไอ้นี่นะ โอเคตายอ่ะ โอเคเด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 ไปที่สวน สนุก เต็มที่สามร้อยยี่สิบใช่ไหม
เธอทำให้ฉันดูแลไม่สบาย
ตอบคุณตำรวจด้วยอยาก ก็เราต้องเปลี่ยนชุดใช่ไหมใช่เราต้องเปลี่ยนชุด แล้วเปลี่ยนชุด
ก็เปิดหมดหรอกป้า
ชุดนี้ชุดนี้โอ้ยเริ่มกระตุกแล้วเริ่มกระตุกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร
กระตุกนี่คือฉันจะไม่อยู่แล้วนะ ฟอสกอดัก ดักดักดักกากิกอกกัก กักกักกักพะสู้ไอพาอะ ไม่ได้ตั้งใจนะทุกคนไม่ได้ตั้งใจจะพูดไอนะ อืมเอ้ย ก็มัวแต่เออได้ ขั้นหนึ่งไปเลย เฮ้ย มีคนคนไม่ยอมแพ้ด้วยนะ อย่างว่าได้โอ้ยในนี้วุ่นวายจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน มามันก็ตั้ง ตรงสุดอ่ะใช่ แต่ให้มันเป็นตอนกลางคืน คืนอ่าน ต่อสักประมาณ น่าจะได้แหละ ที่ ชั้นสอง ชั้นสองห้องไหนนะ เอ่อชั้นสองห้องชั้นสาม ชั้นสามโอ้ผิดห้องผิด
อุ๊ย จะเป็นอะไรอ่ะเอาตีมันตรงมาตีมาตรง
ผิดห้องผิดห้องผิดห้องไม่ใช่ห้องนี้
ตะวันน่ะ ทำนิสัย
อ้าว หาย วัด
ไม่น่ารักเลย
วัด
บอกมามิ
วัดเอ้าหาย เอ้าผีหายอ๋อเติมไป
ดีไหม จะบอกไง หาเตะพี่หาคลิป
เดี๋ยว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 
ไปเลย
โคกระดูดูดู
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อนนี้ก่อน พวกโครงกระดูก เวลาแบบเวลาแบบแบบไอ้เจ้าแบบไอ้ไอ้เจ้า monster พวกเนี้ยคือแบบไม่ถนัดเลยนะ ปื้อรีบหนีเลย ต้องรีบหนีเลย
ทำได้
เออแล้วก็ท่อน้ำด้วยเนาะใช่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  โอ้ยไม่อยากจะเชื่อมันมาถึงตรงนี้เลย เอ๊ะหรือว่าฉันค่อยสึกลงแถวๆนี้ ท่อน้ำท่อน้ำท่อน้ำโอ้มีเห็ดด้วยเหรอ ท่อน้ำมีเห็ดอ่าท่อน้ำมีเห็ด ท่อน้ำมีเห็ด ท่อน้ำมีเห็ดโอ้ท่อน้ำมีเห็ดท่อน้ำมีเห็ดอ่ะ ตกใจนะตกใจตกใจ รีบไปทุกคน จังหวะนี้ไม่มีอีกแล้ววุ่นมาขนาดนี้ นี่ตำรวจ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  อืมรู้แหละวิธีฆ่าตำรวจ ตอนนี้ก็ต้องระวังตัวสุดขั้นหัวใจ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องเปลี่ยนเสื้อสนี่มันไม่ได้สนี่สนี่มันไม่ได้สนี่มันไม่ได้
พี่อยากไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับ
สนี่มันไม่ได้มันต้องเป็นเสื้อแบบที่แบบมีพลังติดตัวใช่ไหม แต่ว่าเสื้อไหนนะที่มันมีพลังติดตัว ชอบชอบใช้อะเฮ้ยเดี๋ยว
คนมันเท่อะเนาะ
มันเจอมันเจอมันเจอเลย มันโถ แถวนี้อ่ะเหมือนแถวเนี้ย โอ้เห็ดนี่ไร้กาจไร้กาจเนาะเห็นใครไม่ได้เลย เห็ดไร้กาจ ไอ้นี่ ก็จริงแหละว่าเห็ดมันมาไม่ได้แต่ แต่พวกนี้มันมาเร็วนะจ๊ะ เราไปที่สถานที่ตำรวจก่อน มาวุ่นวายมากตอนนี้โอ้ โอ้ ต้องเปิดภูมิต่อยกันซะแล้ว แฟนเธอคอดับ ดับดับดับตอนนี้ก็รับ รับรับรับไม่เห็นจะรู้เรื่องกับเขาเลย แฟนเดียคอพับ มับมับมับตอนนี้อยากจะรับ รับรับ รับ เอารถใครได้เนี่ยเอารถบ้านคือเอารถบ้านคือบ้านเกิดมากปลอดภัยเสมอ เอารถบ้านเกิดรถบ้านเกิดรถบ้านเกิดอย่ามายุ่งกับฉันเออ
พี่กะว่าพี่จะขับรถชนตำรวจตายตายไปเลย
เออ อย่างว่าละเนาะ คือมันแบบ รถนี้มันก็ไม่ได้คงทนมากนะ โอเคฉันฉันต้องโมยได้อยู่ แต่ว่าช่วงอย่างอื่นนี้ไม่ได้นะไม่ได้ มันเห็นสตุ เห็นไหมเนี่ยฉันพวกเห็ดนะไม่ได้เลยฉันพวกแตงโมได้ เอ้ยไง ผ่าไปเลยผ่าไปเลยวันนี้ภารกิจของเรานี่ก็คือ ฆ่าเห็ดหรือแตงโมให้หมดเมืองนะ
พี่จะเป็นคฤหาสน์น้องอลิสาก็เป็นคฤหาสน์คฤหาสน์เขา
นี่ต้องฆ่าแตงโมให้หมดเมือง
สองสาม และอันนี้สีตลอด
นี่นี่นี่ อืม แต่เห็ดไม่น่าจะฆ่าได้นะ เอาแต่แตงโมพอฆ่าได้โอเค มันก็ต้องเอาแตงโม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 แล้วก็แตงโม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  เห็ดนะฆ่าไม่ได้มันโกงกลางมันกลาง กลาง ก็จะไปอืมนี่นี่นี่แตงโมฆ่าได้แตงโมฆ่าได้ แตงโมฆ่าได้ด้วยการผ่า นี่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 โอ้รถชบี้และรถชบี้โอ้ย ไม่ไม่ได้โอเคให้มัน โอเคนี่
หลอกใครไม่หลอก
อืมมันหลอกฉัน
อะไร
อืม ขอขอรถคันนี้หน่อยนะโอ้ยรถคันนี้ต้องคืนสภาพต้องคืนสภาพ เออนี่นี่สงครามครั้งโลกครั้งนี้โอ้ เดี๋ยวรถนี้ยิ่งยิ่งหงายความยากอยู่นะจำได้
บรา
จำได้ราคาสีขาวเนี่ย หงายความยาก พังยากด้วย ตอนนี้ก็ ให้มันเช้าเลยดีกว่าย่อ ประมาณแปดโมงก็ได้โอ้ย อืมใช่นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ เต็งเต็งเต็ง เอ๊ะจ้าจ้าเดดมาเดดมา ตีกาจาไปกาไปยาไปกาไปกาไปโต เฟรมาโต กีกาจาเปกาไป กาโกตีโซไปยาไปซากากากีกีกปี
ได้แต่สี่ได้แต่สี่
กีกปีเกโกโก อืม
โหลดเกมเลยดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้เราจะมีคนโกรธแค่นี้ไม่ได้ ไม่ได้
ลบโรบอทแหละ เจาะ
นี่นะคะมันทั่วระอายอองใจ โอเคนะ
เอาวีโหลดแล้ว
วันนี้น่าจะข้าวหมดอยู่แหละโอ้ย
ไม่มีเกมไหนน่าเล่นเลย
อืมนี่นี่นี่เออนี่นี่มันต้อง
งั้นเอาวีสักตาละกันคงไม่เป็นไรหรอก
นี่ค่ะ หืมรถในช่างก่อน เดี๋ยวมันก็ไปของมันเองเนาะ
อ้าวแล้วใครเอาผ้าห่มลงมา
นี่แน่นี่แน่จะไปทำไร จะไปทำไรพวกแตงโมสุดตื้อสา
อ้าวใครเอาผ้าห่มอันนี้ลงมาอุตส่าห์เก็บไว้ข้างบน
น้องมั้ง เออน้องน้องน้องเออพี่ ตอนนั้นอ่ะหนูทับผ้าห่มอยู่
ผ้าห่มมีตัน
นี่เลยให้โดนด้วยนะจ๊ะ คาถาทรงจิตจิตทรงคาถา นี่คาถาทรงจิตนี่ต้องโดนหลายๆรอบ แยกทางกันไปแยกทางกันไป แยกทางกันไปแยกทางกันไป ตึ๊กตึ๊กจะโดนไหมจะโดนไหมเออไม่โดนไม่โดนแตงโมมันหายไปสู่ ไม่แบบให้มองเห็นได้เยอะๆเนี่ย นี่นี่มองเห็นแตงโมแล้วเห็นไหมเห็นไหมแตงโมไหมเห็นแตงโมไหมเห็นแตงโมไหม นั่นแหละแตงโมน่ะแตงโมแตงโมแตงโมเออนี่นี่นี่แตงโมแตงโมเห็นแตงโมแตงโมเออนี่พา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 แตงโมพาแตงโม การผ่าแตงโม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวที่โรงพยาบาลเออเออเออต้องมาอยู่ที่โรงพยาบาล นี่เนี่ยนี่นี่นี่เล็งแตงโมเล็งแตงโม ตึ๊บแต่อาจจะเล็งไปโดนใครบางคนตรง นี้ก็ได้ ตับ ตับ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 อันนี้ ถ้าเกิดไม่โดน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  เฮ้ยหนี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 เราจะช่วยช่วยกันหน่อยนะ เฮ้ย พี่พยาบาล เอ้ยไม่ได้คนนี้ทำพี่พยาบาลเราจะปล่อยไว้ไม่ได้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย